เพื่อนประเภทหนึ่งที่ชอบส่งคลิป TikTok ส่งแล้วส่งอีกส่งทุกแอป ไปบอกพวกนั้นเลยว่าเปลี่ยนศาสนาเถอะเพราะว่าศาสนา Copymism เนี่ยเหมาะกับมันสุดๆ เพราะว่าศาสนา Copymism นะฮะเชื่อว่าการส่งต่อข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยเป็นการกระทำอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทำให้เกิดบุญเยอะด้วยยิ่งส่งเยอะยิ่งได้บุญ ยิ่งแชร์ยิ่งได้บุญ ไอแซคเจอรันนะฮะนักปรัชญาอายุ สิบเก้า ปีชาวสวีเดนเนี่ยได้ก่อตั้งศาสนา Copynism มาแล้วก็ได้ถูกรองรับโดยรัฐบาลสวีเดนในวันที่ สี่ มกราคมปี สองห้าห้าห้า มีคำแถลงของศาสนาด้วยบอกว่าข้อมูลต่างๆ ข่าวสารต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะและการแชร์เนี่ยถือว่าเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะทำเพราะว่าข้อมูลทุกข้อมูลเนี่ยมันมีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้ว ยิ่งเราไปแชร์อีกจะทำให้คุณค่านั้นน่ะมันทวีคูณมากขึ้น และเราเองก็จะได้บุญมากขึ้นไอ้พวกที่ชอบส่ง TikTok เนี่ยมันอยากได้บุญ ดังนั้นการ Copy และแชร์จึงเป็นหลักการสำคัญของศาสนานี้นะทำให้เป็นที่มาของสัญลักษณ์ Control C และ Control V ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำศาสนานี้อยากนับถือศาสนานี้เอาเลยไม่มีบทสวดไม่มีพิธีกรรมอะไรที่จะเข้าศาสนานะฮะเพียงแค่เราระลึกถึงการเชื่อมั่นในการแชร์ข้อมูล TikTok นี้น่าสนใจเราต้องแชร์ไปให้เพื่อนแล้วเราจะได้บุญ ข้อมูลมีคุณค่าเพื่อนเราก็จะได้บุญเราก็เลยจะต้องแชร์ไปเยอะๆแชร์ไปให้มันเยอะที่สุด และถึงไอ้พวกชอบแชร์นะฮะ ไปเปลี่ยนศาสนาเลยเป็น Copynism แชร์นักแชร์หนาแชร์วันหนึ่งอะเป็นร้อยคลิป และไม่ได้ส่งแค่ใน TikTok แอปอื่นมันก็ส่งส่งส่งและบางทีคลิปซ้ำด้วย ใครมีเพื่อนแบบนี้ส่งไปเลยคลิปนี้ให้มันเปลี่ยนซะวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย